น้องกันยาลูกช้างป่าพลัดหลงแผลที่สะดือสมานหายดีแล้ว ลูกช้างป่าพลัดหลงน้องกันยากินอิ่มนอนอุ่นแผลที่สะดือสมานหายดีแล้วเก็บตัวอย่างเลือดตรวจหาเชื้อเฮอร์ปีไวรัสในช้าง ความคืบหน้าการดูแลลูกช้างป่าพลัดหลงกันยาประชาสัมพันธ์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแจ้งว่าวันนี้ 17 ตุลาคม 66 นางสาวทักษิณาจารุวัฒนานนท์นายสัตวแพทย์ชำนาญการพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 10 อุดรธานี ร่วมกับเจ้าหน้าที่กลุ่มงานจัดการสุขภาพสัตว์ป่าสำนักอนุรักษ์กรมอุทยานแห่งชาติให้การดูแลลูกช้างป่าพลัดหลง เจ้าหน้าที่ให้ลูกช้างกินนมผงทุก 3 ชั่วโมงปริมาณ 6.1 ลิตร โดยลูกช้างถ่ายอุจจาระ 2 ครั้งถ่ายเป็นก้อนลักษณะเป็นก้อนปัสสาวะ 4 ครั้งลักษณะสีใสนอน 5 ครั้งรวม 8 ชั่วโมง 23 นาที และให้กินวิตามินซีวันละ 5 เม็ด และให้กินแคลเซียมเสริมวิตามินบีรวมบำรุงปลายประสาทกินไซโคลเวีย 3 เม็ดทุก 8 ชั่วโมงให้โปรไบโอติกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการย่อยและดูดซึมอาหารลดอาการปวดเสียดท้องจากการท้องอืดได้ ส่วนแผลตกสะเก็ดแห้งๆบริเวณลำคอใต้คอใต้อกและหลังใบหูแผลที่สะดือสมานหายดีแล้ว และพี่เลี้ยงพาลูกช้างกันยาเดินเล่นประมาณ 20 นาทีให้นอนในคอกดินมีฟางรองเพื่อเพิ่มความอบอุ่นในเวลากลางคืนเฝ้าระวังการท้องอืดท้องผูกและถ่ายเหลว ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้เอ็กซเรย์และเก็บตัวอย่างเลือดตรวจโรคเฮอร์ปีไวรัสในช้าง CBC บล็อกเข้มส่งตรวจที่สวพ.สุรินทร์และได้ทำการรักษาแผลด้วยเลเซอร์เก็บตัวอย่างซบงวงและก้นเพื่อส่งตรวจด้วย